อ้อมกอดขุนเขาร่มเงาพฤกษ์พง เสน่ห์สูงส่งด้วยวัฒ
เป็นสิ่งที่แม่ภูมิใจได้ขับเคลื่อนการฟ้อนเล็บแล้วก็ได้ช่วยงานสังคมงานวัดงานวางานที่จะทำอะไรต่างๆช่วยงานสังคมได้
อย่างที่แม่อินแก้วชัยศรีเล่าให้ฟัง ชีวิตนี้อยากทำอะไรอีกมากมายให้กับชุมชน ซึ่งแน่นอนว่าสังคมจะน่าอยู่ได้เมื่อเกิดการเกื้อกูล ร่วมแรงร่วมใจของการเป็นอาสาสมัคร ในปีพ.ศ. 2564 ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ9มีผู้ที่ได้รับการยกย่องเป็นอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติ จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 21 รายประกอบด้วย จังหวัดเชียงราย นายสุภกร แก้วแสง
อิน
นายโสพล จุนโทลก ผู้ช่วยศาสตราจารย์งามนิตราชกิจ และนางณัฐรัตน์คำมูล จังหวัดแพร่ นางปรานอม โพพิรุณ จังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสายใจกันทใจ จังหวัดน่าน นางอ้อยใจผลริน และนางศรีแพรศรีวรสา จังหวัดลำปาง ดร.อดุลปัญญา และนางวีรวรรณแสนสุขสวัสดิ์ จังหวัดลำพูน นายเสกสรรศรีวิชัย และนายจำรัดคำใจ และจังหวัดเชียงใหม่ นายหมู่ใหญ่วรกรพินิจพงศ์ นายพงพักเมืองจันทร์ นายมนัสตันสุภายน นางนิธินันดำรงวงอนันต์ นางอรุณีไตรศรีสิน นางสาวสุภาสิริตอนใจ นางสาววัชรีศรีตระกูล ซึ่งแต่ละท่านได้อุทิศตนเสียสละตามความสามารถและความถนัดมาเป็นเวลานาน อย่างเช่น แม่อินแก้วชัยศรีเป็นอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติ เป็นผู้นำกิจกรรมนำผู้สูงอายุทุกหมู่บ้านในตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมออกกำลังกาย โดยการใช้ศิลปะพื้นบ้านล้านนา อย่างการฟ้อนรำ เป็นการส่งเสริมด้านสุขภาพผู้สูงอายุ และที่สำคัญเป็นการสร้างเสริมพลังกายใจให้กับผู้สูงอายุอีกด้วย
เมื่อมา ทำกิจกรรมแล้วทำให้ผู้สูงอายุ มีสุขภาพจิตดีมีอายุยืนยาวและนอกจากผู้สูงอายุแล้วก็ มีกลุ่มแม่บ้าน แล้วกลุ่มแม่บ้านก็ไปดึงเอา เยาวชน มาฟ้อนด้วยจะทำตนให้มีค่าให้ได้ชื่อว่าไม่แก่แล้วแก่เลย ใช้ภูมิปัญญาของตัวเองนะเผยแพร่ให้แก่ลูกหลานแล้วก็ทำภูมิปัญญาของตัวเองนะให้เป็นประโยชน์แม่ก็ภูมิใจ
ในยามทุกข์กับปัญหาที่ถาถม ประกายแห่งความหวังและกำลังใจเพียงเล็กน้อย ในบางครั้งอาจช่วยให้ใครต่อใครหลายคน ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนั้นไปได้ไม่มากก็น้อย อย่างรองศาสตราจารย์ดร.พวงทิพย์ คุณานุสรณ์กับอีกบทบาทหนึ่งที่สลัดคราบการเป็นอาจารย์ มาเป็นอาสาสมัครด้านดนตรีและเสียงเพลง ให้กับผู้ป่วยและญาติ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งได้ทำเป็นประจำทุกเดือนที่แผนกผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ในแง่ของจิตใจคิดว่าช่วยได้เยอะนะคะ ก็คือช่วยในการผ่อนคลาย นะคะ ในช่วงที่เขาอาจจะมีอาการเจ็บป่วยอะไรของเขา มีอาการทางกายหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีคนไข้ก็จะมีในระดับที่เป็นแบบนั่งล้อเข็นมาก็มีนะคะผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ญาติคนไข้ที่มารอรับยาเขาก็มีโอกาสได้พักผ่อนได้ผ่อนคลายค่ะ ตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร
สังคมจะเป็นอย่างไร ถ้าขาดซึ่งอาสาสมัคร เพราะอาสาสมัครถือเป็นกลไกและหัวใจที่สำคัญ เป็นพลังเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เป็นภาพที่สวยงามของคนในสังคมที่เกื้อกูล หยิบยื่นให้แก่กัน รางวัลเชิดชูเกียรติ เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ แต่ภาพแห่งรอยยิ้ม และความสุขของผู้รับบริการเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถือว่าเป็นที่สุดในชีวิต สมกับการได้ร่วมเป็นอาสาสมัคร ผู้ร่วมแบ่งปันเพื่อเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง